ฟีฟ่าขัดดูภูเขาไฟมีลาวาลงมาแล้ว
แอร์มาตกแต่งมาตกแต่งห้องดีกว่า
นั่นเป็นเครื่องแต่ง มันเตียงเตียง
อืม ห้องนี้มีคนตกแต่งไว้อยู่แล้ว อืม
เราจะดู จบ
อืม ก็ยังเหมือนเดิมสวยดีมาตกแต่งเพิ่มดีกว่า
หาอะไรมาตกแต่งดี
นี่ไงลูกหิน
เสียงอะไร
มันร้อนด้วยเริ่มร้อนมากกว่าเดิมแล้วตอนแรกอุ่นๆมันน่าจะมีอะไรแปลกๆทำไมยิ่งเดินไปด้านหน้ามันยิ่งร้อนทำหน้าตามมา ฮะภูเขาไฟมีลาวามาด้วย
ฟีฟ่าขัดดูภูเขาไฟมีลาวาลงมาแล้ว พวกเราจะทำยังไงดีเราจะหลบในนี้ไหม
ไม่เราต้องหาเราหลบอยู่ในนี้แหละแต่ต้องหาทางเอาตัวรอดก่อนจนกว่าลาวามันจะหมด เราต้องยืนอยู่ในที่สูงๆ
เฮ้ยเราต้องยืนอยู่บนเก้าอี้ไง
แต่ว่าเก้าอี้มันชิดหมดแล้วนะเราจะเอาออกมาหมดก็ยากแต่ลองดูมาช่วยกัน
เฮ้ยเราไม่เราไม่ร้อนหรอก เฮ้ยดูข้างนอกสิลาวาเต็มไปหมดแล้ว
โอ้
โอ้
มันกำลังจะเข้ามาในห้องเราแล้วจะทำยังไงดี
เฮ้ยลาวาเข้ามาในห้องเราแล้ว
จะทำยังไงกันดี
อืมเราไม่รู้สิ เก้าอี้ก็มีแค่นี้
อ๋อปีนเป็นเก้าอี้ออกก่อน ได้แค่นี้จะหลบได้ยังไง
อืมล็อกเกอร์ที่เราจะปีนได้นะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดปีนล็อกเกอร์มันของมันก็เสียหายหมดนะสิ
อืมมันก็จริง นี่คือวิธีสุดท้ายที่เคยทำมา
เนี่ย candy cane ยิว
เพื่อนๆครับลาวาเข้ามาแล้วจะทำยังไงดีช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ในห้องนี้ลาวาเต็มเลย
ทำยังไงดีเนี่ย
แล้ว เราจะทำยังไงดีเนี่ย ฮะ มาจากไหนเนี่ยหนีลาวามาใช่ไหมงั้นลาวามาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เราเลยเราทางนี้แล้วก็ออกไปทางนี้จะออกไปทางนู้นแล้วก็ออกไปทางนี้
ไม่ต้องหรอกในห้องนี้มีที่ให้หลบเยอะมากเลยลองมาช่วยกันดีกว่าหลายคนจะได้ช่วยกันคิดว่าเราจะเอาตัวรอดจากลาวายังไงเข้ามา
น้ำแข็งใสอยู่ อุ้ยลาวาเข้ามาในห้องเราเยอะแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยเราว่ามีวิธีถ้าถ้าสมมติว่าเราจะยอมตายหรือว่าเราจะขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วย แต่ของจะพังไปหน่อยแต่ยังไงเราก็ต้องรอดอยู่แล้ว เฮ้ยลาวามาเยอะแล้วเราจะทำยังไงดีหิวก็หิวด้วยเนาะเฮ้ย เรามีอันนี้นี่
แล้วก็มีอันนี้เสบียงเราจะไม่อดตายแล้ว
เราเราเรามีน้ำแข็งใส เยียบเลย แบงค์ไม่มีหรอ
เฮ้ย ไม่มีเหรอ
แบงค์ไม่มีหรอเราเราไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบ่งกันกินนะ
ในสถานการณ์คับขัน
เราต้องช่วยเหลือกันและรู้จักแบ่งปัน
ใช่เลยเราต้องแบ่งปัน รวมกันเราอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ครับวันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆคนนี้ชื่อ
ทามครับ
แบงค์ครับ คนนี้ชื่อบุ๊คครับ ชื่อต้นกล้าค่ะ ชื่อไฟฟ้าครับ